สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับแอดน้ำเสียงแจ่นแป้นและสไตล์การเล่าข่าวแบบ feel เพื่อไม่เลื่อนผ่านฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe like share และคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้แอดขอเริ่มที่การสัมภาษณ์ของน้องๆเบมอนกับคุณโจโจไรท์ที่คลื่น 102.7 Kiss FM อเมริกา แอดขอสรุปเป็นคำตอบของน้องๆจากในคลิปสัมนี้มาให้ฟังกันเลยนะคะ เริ่มที่คำถามว่า ศิลปินคนไหนสร้างแรงบันดาลใจให้คุณมากที่สุด ชิกิต้าตอบว่าการแสดงของรุ่นพี่ Blackpink ทำให้หนูอยากเป็นศิลปินที่น่าทึ่งแบบพี่ๆเขาค่ะใครเป็นระเบียบมากที่สุด RUKA ใครแต่งตัวนานที่สุด รามี ใครเซลฟี่มากที่สุด แน่นอน AHYEON กิจกรรมยามว่างของเบมอนชอบทำอะไรมากที่สุด hang out ช้อปปิ้งคำแนะนำที่ดีที่สุดตอนเป็น trainee ภริตาตอบว่าสำหรับหนูส่วนตัวแล้วคือตอนที่หนูกับชิกิต้าไปทานอาหารเย็นกับพี่ลิซ่าค่ะและพี่ลิซ่าบอกว่าเราสามารถใช้ได้จากทุกที่แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่เป็น center ก็ตามและพอถามถึงเพลงใหม่ที่น้องๆกำลังทำอยู่เด็กๆก็เลิ่กลั่กไม่ไหวแต่น้องภริตาก็ได้ตอบออกมาว่าเรากำลังทำงานเพลงกันอยู่ตลอดเวลาค่ะพวกเราเข้ากันได้ดีมากพวกเราสนุกกันมากแต่มันยังเป็นความลับอยู่ค่ะส่วนคำถามที่ว่ามีใครเคยเจอเรื่องลี้ลับบ้างไหม ASA ก็ตอบว่าในห้องซ้อมค่ะหนูมักจะมีอาการเหมือนโดนผีอำหนูเห็นใครบางคนที่หนูไม่รู้จักด้วยค่ะมันน่ากลัวมากๆเลยและเมื่อน้องๆเบมอนถูกเชิญเข้าบ้านผีสิงภริตา ASA รามี RORA ชิกิต้าตอบพร้อมกันว่าเย้เหลือก็แต่พี่ RUKA กับ AHYEON ที่บอกว่า no ซึ่งการสัมภาษณ์ครั้งนี้พิธีกรคุณโจโจน่ารักมากๆเลยนะคะเพราะพอรู้ว่าน้องๆไม่เคยมาอเมริกามาก่อนก็บอกว่าตอนนี้พวกคุณได้รับเชิญอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแถมยังบอกอีกว่าจะเปิดเพลงของเบมอนในช่องวิทยุของอเมริกาให้อีกด้วยเลิศเวอร์อเมริกาชวนพวกหนูแล้วนะเขาชงเข้มขนาดนี้แล้วคาดหวังเบมอนโปรโมทในอเมริกาแล้วหนึ่ง และมาต่อกับข่าวล่ามาแรงกับการโปรโมทเพลง Like That เมื่อ BABYMONSTER ประกาศว่าจะไปแสดงเพลง Like That ในรายการ Mcountdown ด้วยกับเพื่อนๆเย้เย้กรี๊ดมากพ่ออย่างพ่อประเสริฐพ่อประคุณตูนหัวพ่อเลิศเลอพ่อจัดให้น้องๆเบมอนแล้วโดยเทป Perform Like That นี้จะออกอากาศในวันที่ 13 มิถุนายนนี้นะคะเพื่อนๆโอ้ยฉันดีใจมากๆเลย จะได้หวีด perform Like That จากรายการเพลงแล้ว มาต่อกันที่ข่าวคราวอื่นๆ เกี่ยวกับน้องๆเบมอนกันค่ะ เริ่มที่ตั๋วบัตร Summer Sonic Japan นั้นก็ได้โซเอาไปหมดแล้วค่ะ ซึ่ง Baby Monster จะแสดงในงานเทศกาลดนตรีแรกต่อหน้าผู้คนจำนวน 25,000 คนที่โตเกียวค่ะ และนอกจากนี้ New Idol Group Brand Reputation June 2024 อันดับยอดนิยมของ Brand Reputation น้องๆเบมอนก็อยู่ในอันดับที่ 5 ของ New Idol Groups ประจำเดือนมิถุนายนนี้ด้วยค่ะ ยินดีกับเจ้าความสำเร็จของเจ้ามอนเตอร์มอนตี้ทั้งใจของแม่ด้วยนะจ๊ะ และส่งท้ายด้วยพี่สาวจูลี่ Kiss of Life ที่เต้นเพลง Sheesh ในเวอร์ชัน demo ค่ะ โหยเบมอนเลิศอีกแล้วว่า มีแต่รุ่นพี่ในวงการเอ็นดู เต้นชีสกันฉ่ำทั้งวงการเลย และนี่ก็คือข่าวคราวทั้งหมดที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เมนต์กันมาได้เลย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และพบกันใหม่คลิปหน้า ดูแล take care รักษาสุขภาพด้วยรักรักรักและบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.